สวัสดีค่ะทุกคน พี่วิพามาดูต้นไม้ที่ปลูกในท่อ พี วี ซี นะคะ ถ้าเราเจอท่อแบบนี้ของดีนะคะ อย่าทิ้งนะคะ ใช้เป็นเสาปลูกต้นไม้เนื้อที่ก็น้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ไม่กว้างนะคะ อันเนี้ยตอบโจทย์ได้ดีมาก นี่พี่วิปลูกมานี่เข้าเดือนที่สี่แล้วค่ะ สวยงามมากเลย ฟิโลเดนดรอนนะคะ นี่ค่ะ เป็นไม้ใบ ไม้ฟอกอากาศ นะคะ เป็นไม้ร่ำไรค่ะ แล้วก็ไม้ประดับนี่ค่ะ ตกแต่งได้ ข้างในก็เป็นกาบมะพร้าวผสมกับดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยข้างในนี้รดน้ำข้างบนนี้เลยค่ะ นี่ก็เช่นกัน อันนี้เป็นพลูด่างเขียวด่าง ใบเขียวมีด่าง เอ่อ แกมเหลืองค่ะ นี่นะคะ ข้างล่างเป็น เอ่อ กระถางพลาสติก แล้วก็เป็นกระถางดินซ้อนกัน เพื่อว่า ถ้าโอกาสหน้าเราอยากจะย้ายเขาหรือเอาไปจัดตกแต่งตรงไหน แล้วก็จะย้ายง่าย หรือเอาไปสวมในกระถางสวยๆก็ง่ายนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเสาอย่างนี้นะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศไม้ประดับนะคะ สวยงาม ใช้พื้นที่สำคัญสุดคือใช้พื้นที่น้อยค่ะ ยกแล้วก็ ยกง่ายด้วยค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ก็พี่วิก็ปลูกมาสี่เดือนแล้วก็เริ่มสวยงามแล้วค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขาก็ทรงตัวแล้วสวยงาม ค่ะ แบบนี้เลย สวยไหมคะ นี่ค่ะ ใช้พื้นที่น้อยค่ะ แล้วก็คงทนถาวร คงทนมากนะคะ ท่อ พี วี ซี จะ ทนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เวลาเรารดน้ำ พี่วิก็เลยปลูกใช้เฟิร์นนะคะ ใช้เฟิร์นมาคลุมหน้าดิน แล้วก็ต้นวาสนาด้วย เราจะรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยตรงปากกระบอกเขานะคะ ให้เขาค่อยๆ ไหลลงไปข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ท่อแบบนี้เลย ถ้าเจอแล้วอย่าทิ้งนะคะ เอามาปรับใช้ดูค่ะ นี่นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่วิด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและทุกการสนับสนุนค่ะ สวัสดีค่ะ